ส่งกระแสจิตเลย
แล้วไปแล้ว
แกตัวเล็กมาก
กำลังเดินทางมาแล้ว
นะฮะแกแกมาจากฮ่องกงเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นอ่าเป็น investor นะครับ เกี่ยวกับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแกรักมิสแกรนด์มากนะครับนะฮะ
มิสโฮเทลแบงคอกรัชดานะครับและติดตามทาง Facebook Miss Grand Thailand ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานแถลงข่าว ซีรีส์ยูริเรื่องที่ สอง ของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน หยดฝนกี่สนิมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
ชาลอตพี่ชาก
ลับบ้านกลับบ้านรออะไร รออะไร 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 รอสองชาไง บ๊ายบาย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อน